โอเค
บึมบัมเหลือเกิน
ลุยเลยจ้า
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ลงต่อลงต่อ
<laughs> I do hope you're not in over your head.
ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้อยู่ๆเน็ตมันก็
เดี๋ยวนะ
วูบ
กลับบ้านก่อนสักรอบไหมเรื่อง
ใกล้ถึงแล้วไม่ต้องใกล้ถึงแล้ว รีบฆ่าบอสรีบเพ่นดีกว่า
เอาเลย ลุยเลยใช่ไหม
ลุยเลย
โอ้ย
ตัวฟ้าตัวฟ้าข้างหลัง
โอเคยิงอยู่ยิงอยู่
โอ้โห เพียบอะตัวฟ้าบอกเลย
ใครได้ขอฮิวหน่อย ใครว่าได้ขอฮิวหน่อย
ไม่ไม่ไม่มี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 คุณวอนไม่มีไม่มี
ใครมีฮิวใครมีฮิวบ้าง ไม่มีถอยมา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 ให้ยักษ์เข้าแทน
ผมออกไม่ได้ไม่มีใคร คอยตีเปิดทางให้ผมออก
มันโดนบล็อกทางอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้มันบล็อกเลย
เมื่อกี้ผมเคลียร์ด้านหลังก่อนด้านหลังมันมีตัวเว้ยสองสามตัวเคลียร์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทางไหนต่อ คือลงไปข้างล่างเลยไหมหรือว่าสำรวจก่อน
สำรวจกันสำรวจกัน
โอเค
สำรวจแป๊บแป๊บ
โอเค
นี่เลย
แต่ยุงเย็น
The chains tear at their fur. Hear their screams. Sweet bliss.
สำรวจโลกกันในที่สุด
อืม อืม
ลงลงลง ถึงแล้ว สรุปทางเนี้ยถูกทางไม่ก็ไม่ใช่
เอ้า
อ๋อ มันเป็นทางไอ้นี่ใช่ไหม
หลอกเฉย
ทางหลอก ทางหลอก
อ๋อ
โอเค พร้อมไหม
ลงมาแล้ว
ๆอ๋อ
ไป
ใกล้ถึงแล้วนิดนึง
Almost feel your breath on my skin.
โอ้โห คุณวอนต่อยที่มือฮาโดเคนอะ
เฮ้อ
Not yet.
ฮาโดเคน How you do Ken
ระวังระเบิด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 ระวังระเบิด
อะแข็ง
Not ready yet.
อืมหืมหืม
มามา เออ
My wrath is low.
เฮ้ยกระพิษ
เลือดเลือดเลือด
แข็ง
ขอวิ่งก่อนนะ
Patience.
โอ้
อื้อหือ
เมื่อกี้โดดผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
เจอแข็งบ่อยมากจนแบบ น่ารำคาญอะน่ารำคาญนี่น่ารำคาญ
อืม เฮ้ยแข็งเท่าไหร่ผมนี่ damage หนักไง
Not ready yet.
อื้อหือ
อืม
Not yet. Akhmat be praised.
โอเคยังไงต่อ
ยังไม่ถึง
เมื่อเห็นทางลงเห็น
ข้างล่างข้างล่างนี่ตามผมมา
ทางหลอกเห็นทางหลอก
ข้างบนสำรวจไหม
ไม่ละตอนนี้ทุกคนตอนนี้เริ่มไม่ไหวรีบเคลียร์เถอะ
เอาไง เริ่มไม่ไหวแล้วรีบเคลียร์ดีกว่า
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะตรงนี้ติด monster อยู่
ได้ได้รออยู่
ใกล้ละใกล้ละแป๊บนึงแป๊บนึง โอเคเรียบร้อย
โอ้วันนี้เล่นได้ดีพอสมควรแล้ววันนี้ โอเคเจอบอสแล้ว
ไป
ท้ายแล้วเอาให้ตายไปข้างนึงเลย
<gasps>
มันต้องตายสิไม่ใช่เราตาย มันต้องตาย
ไม่มันก็เราตายไปข้างหนึ่ง
จ๊อบสวัสดีค่ะ
มันก็เราอะ
ยังไม่มีเวลาว่างไปเล่นกับคุณจ๊อบเลยอ่ะ
อันนี้ก็ปล่อยไฮโดรเคนมั่วซั่วอีกอ่ะ
ทำไมตัวพี่หนาเป็นสีเขียวขนาดนั้นอ่ะ
หืม
เป็นแบบเป็น skeleton ใช้ดับเลเซอร์อะ
เออ เอาแล้ว
skeleton หรูมากอะ
Not yet. If you keep this up, I might get
เอาสิวางกับดักรัวๆเอาดิเอาให้ตายไปข้างเอาดิ เอาสิเอาสิ
หนีอ่ะหนีอ่ะ
Helping you. Patience. I got you now.
นั่นไงหนี
โอ้ติดใจ เจอเยื่อใย
มาจงเปิด จงเปิดออกมา มาแล้ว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 
เอาสิหนู
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอาสิ
เรียบร้อย อือ
โอเคของทองได้อยู่4 ชิ้น ยิงหัวใจยิงหัวใจ
Patience.
เอะหัวใจสลาย
สลายละ
เออ เออ
คิว
เอาจริงเหรอต้องเข้าอีกเหรอ ต้องสู้อมาดอนอีกเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
คิวอมตอนออฟเดอะฮาร์ติน
ไปทางไหนอะเดี๋ยวไปทางไหนอะข้ามมาดอน
กลับทางเก่ากลับทางเก่าลองไปดูกัน
อ๋อ
ก็
อาจจะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากจะสมทบทุนในเรื่องของ ผ้าพันมือนะผ้ายืดนะคะ ผ้าล็อกข้อมือนะคะ
ยามมอง ยามมองก็ได้
เอายาหม่องก็ได้เอาง่ายๆเลย ขอยาหม่อง
ใช่นะคะสามารถ
เฮ้ยเดี๋ยวนะวอน
ใช่เหรอ
ไม่ใช่นะอยู่ด้านล่างที่เดิมมาแหละ
อ๋อไม่คือทุกคน warp ครับไปที่ The Call of Ares warp เลยฮะ
ใช่เหรอ
ใช่อยู่นั่นแหละวาร์ปเถอะ
เอาอะ
ก็ว่าไม่อุ้ย
วาร์ปแล้วกันวาร์ปแล้วกันโอเค
วาร์ปเถอะ วาร์ปเถอะมาไม่จบจบ
ลูกพี่สั่งมาก็
โอเคแล้ว
โอ้
เดี๋ยวขออาวุธนิดนึงแตก
อามาดอนข้ามมากระทืบเจ้าแล้ว
รอคนอื่นก่อน
อืม
โอเค
ขอดูแป๊บนึงแตก
เรียบร้อยต้องลงอันไหนลงอันล่างอันบน
อ๋อ
มันจะมีที่ผมอยู่อะครับ
มันมีวาร์ปตัวอันเดียวนะอยู่นะ
อันที่มีรูปหน้าพวกผมอยู่อะ
โอเค มาแล้ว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 
นี่ไง ไป
ตามธงมาเลยถ้าหาไม่เจอก็ตามธงเลย
เจอง่ายดี
เออ
เฮ้ยตัวฟ้าระวัง
โอ้ยโอ้ยวิ่งเกิดแข็ง
แข็ง
อ๋อหลุด เอาให้ตายไปข้างอะ
ระวังไฟ
โอ้ยปิวปิว
อุ้ยมันวาร์ปได้ตัวนี้
โอ้โห โอ้ยใครวางระเบิดเดี๋ยว
อุ้ยตัวฟ้าหรืออะไรก็ไม่รู้
ฟ้าบนฟ้าบนฟ้าบนหนักอยู่สี่ตัว
โอ้โห ส่งแสงเรืองรองมาก
ลงเลเซอร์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 ลงเลเซอร์ด้วย
ถอยก่อนถอยออกมาเลย
เลเตอร์โหดมาก
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
ตาย
มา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 
คือถอยไม่ได้มันโดนบล็อกอยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมยืน
ช่วยผมหน่อย
เกิดได้ไหมเกิดได้เกิดได้ยัง
ชุบผมหน่อย
ยังไงอ่ะ โอ
ถ้อยมาถอยมาถอยมา เลเซอร์ถอยมา พี่นายระวัง
ไม่ เลเซอร์ไม่เท่าไหร่นะเจอนั่นยิงหูของทีก็สะเทือนเลยกระเด้งเลย
Waiting for Levi
ขอเปลี่ยนมุม รู้ว่าต้องมีว่ะ
พี่หนาระวังพี่หนา
โอ้อ๋อ
ไอ้โกวิก อู้อู้อู้ อู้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 โดนบล็อก อีกแล้วอีกแล้ว yes yes yes
โอ้ ยผม เอามาเหลือคนเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยว ขอโทษนะ
โอ้ย
เราต้องดึงไปพวกนี้เอาเลเซอร์ออก
ไม่ ผมล่ากสองตัวแล้วไม่ล่ากสองตัวแล้วอาการเลย
ถ้าไป ที่ checkpoint มันจะไปอยู่ตรงไหนอะ
รอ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 
โอเคโอเค
ได้แล้ว คนหนึ่งคนหนึ่ง
กำลังฆ่าอยู่
เฮลแมน
กำลังฆ่าอยู่
เพนวันชุบแล้ว
เยี่ยม
โอเค
โอ้
ย้ายเป็นคนช่วยดึงตัวให้ไม่งั้นช่วยไม่ทัน
โอ้ดีนะดึง
เลเซอร์มา
ได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ อือหือ
นึกว่าไม่รอดเมื่อกี้เนี้ย
นี่คือการตายครั้งแรกนะคะอ้าวกอบลินเหรอ
ไหน
ไม่ม
ไหนี
โอ้โหนี่
ก็ไม่ก็เห็นของไอ้นี่ไง
ฟื้นมาเลอะเลือนเลยเหรอเดี๋ยว
มันมาเรื่อย
ก็เห็นดาวดาว
ฟื้นมาเลอะเลือน อ๋อ
เออก็เห็นดาวดาวนึกว่ากอบลินโทษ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 
นึกว่าฟื้นมาเลอะเลือน <laughs>
ๆพอยแหละ
I can't rejoin the others until they finish their work.
โอเค อามาดอนเวลาตายเองแล้ว
อ่ะ ต้องเจอแล้วใช่ไหมจังหวะนี้เนี่ย
ใช่
เราจะตายจริงแล้ว
ใช่ จะตายหรือเปล่าประเด็น อ่ะทุกคนคะอยู่ข้างหลังค่ะทุกคนอยู่ข้างหลังค่ะ
ไม่หรอก ไอ้นอนดอนเข้ามาแล้วไอ้นอนดอน
Not yet.
โอเค เวลาตายมันเสียอะไรมั่งอะ
เอ็กทีมั้งอ้อโอ้โห
จะเสียประสบการณ์
คุณวอนระวังนะคุณวอน
Not ready yet.
ตอนนี้ damage คุณวอนสูงมากเลยนะเรา ดึงมันมาไม่ได้เลย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้นี่มันเข้ามาไอ้นี่มันเข้ามา
ลงมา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 อย่าอยู่ตรงพื้นสีดำมันลดพลัง The hell man
ครึ่งหนึ่งแล้วค่ะครึ่งหนึ่งแล้วครึ่งหนึ่งแล้ว
ระวังตรงพื้นดำอ่ะยิ่งยืนนานๆยิ่งพลังลดเร็วขึ้นเรื่อย
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ๆนิดเดียวก็ตายนิดเดียวนิดเดียว
1/3แล้ว
โอ้ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดนึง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  ระวังลูกน้องระวังลูกน้องอีกนิดนึงอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว อึดใจเดียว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 
ตายครับ
โอเคเรียบร้อย
ล้างเองโอ้ของดีของดีโอ้ของดี โอ้ของดีพึ่งดิ
โอ้โหมันตายแบบ โอ้ยได้ EXP มา1,300,000บ้าไปแล้ว
โอ้ของดี
โอ้ยปวดแขน
<sighs>
เอ้ยหน้ากากเท่อะ
อ่ะกลับไปใช่ไหมกด
ไปกลับเมือง
กลับ
ทีนะ
ตั้งหลัก
บ้านก่อน
Returning to town.
กลับไปขายของซ่อม
มากด M แล้วกดวับได้เลย
ฮะกดอะไรนะ
ที
ไม่ทันละ
ได้หมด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 
เอาละเปิดของ โอเค <gasps>
หืม
ดาบมือเดียวโจมตี699
โอ้โห
โอ้ ไม่เอาให้เขาก็ได้นะ
คุณวอน
เอาพี่ ฮะว่าไงฮะ
ขวานสองมือ932ค่ะ
โอ้โห
เอางั้นแลกกันเนี่ย ผมวางพื้น
<laughs>
ผมวางพื้น
ไหนอะคุณวอนอยู่ไหน โอเค
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
โจมตี2245
โอ้ย
99โหดมากอะ
เดี๋ยวย่อยของหน่อยวะอะไรย่อยของ
ในที่สุดก็ได้ของที่มัน โอ้โหไอ้นี่สักที
ของที่คุณคู่ควร
ธนูสองมือ431เอาปะ
431เหรอ
อืมสองมือนะ
เอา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 ครับเอาเอา
ทิ้งไว้ที่พื้น
เลือดหมด โอเคโอเคเดี๋ยวรีบ
ถ้าหายก็โทษตัวเองแล้ว
The hell man
อ๋อมาใส่สเก็ตได้
โอเคโอเคแรงขึ้นนิดนึงก็ดี ดีกว่าไม่แรงขึ้น
ย่อยเลย
อย่าเลย
ย่อยให้หมด
อะไรเนี่ย แล แลแดกเกอร์
โอเคฮะท่านผู้ชมที่เคารพรัก ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะฮะ รู้สึกว่าจะเหลือแค่ act สุดท้ายแล้วมั้งนะ
เป็นไปได้
ก่อนที่ ก่อนที่จะจบในส่วนของภาคหลักภาคนี้นะฮะ แล้วค่อยต่อใน Reaper ต่อไปนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมวันวันชีขบวนการป้าเป็ดเป็ดบ้านะฮะ แล้วก็รวมถึงคุณ YunaKung รับผม ทุกคนเลยนะฮะ พี่นาแล้วก็
ใช่แล้ว
ครับผม
คุณเอฟด้วยนะคะ
คุณเอฟครับผม
ขอบคุณครับผม
ใช่
อย่าลืมนะคะอย่าลืมคุณเอฟนะคะ
ไปก่อนละจ้ะ ใช่ อย่าลืมคุณเอฟจะทิ้งไปฮะอย่าทิ้งไปคนนี้
โอเค เจอ
ได้แล้วเจอ
อย่าทิ้ง
กันใหม่
กันใหม่ครับผม
รักไป
ค่ะ
เดี๋ยว
โอเค
พูดเดียวคนใจะเย็น
เหรอโอเคแ
รู้ไม่รู้อยู่
<laughs>
หม
ปิดรายการปิดทีละช่องใจะเย็น
เออนะบุยบุยครับผมสวัสดีสวัสดีจ้าโอ้
บายครับ
เย่